สวัสดีครับ ช่องจ่าใจ M1 ครับผม มื้อนี้มาอัปเดตกีตาร์ครับผม ลูกชายซื้อมาหมื่นหนึ่งครับ หัวก็แตก ขันก็บ่เข้า สนิมกินน็อต ขันบ่ออกต้องพึ่งช่างครับ ก็เจียออกเลยครับ เสียงก็บ่ค่อยได้ปานใดครับ เดี๋ยวสิลองปั๊มเพิ่นจักหน่อยครับผม หมื่นหนึ่งครับเนี่ย ลูกชายซื้อซื้อมาแล้วบ่เล่นครับ เปลี่ยนสายก็บ่เป็นครับ มันเป็นไฟรถครับ เปลี่ยนแต่ละเทื่อเป็นสามสิบนาทีครับเปลี่ยนสายครับ สิลองซ่อมเบิ่งครับ เผื่อมันใช้ได้ก็สิเอามาใช้ห้องอัดน้อยน้อยเราครับผม สวัสดีครับ